ตอนเช้าๆเนี่ยทุกคนผมชอบขึ้นมาบน rooftop นะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ของกรุงเทพ <laughs> ข้างบนนี้เลยเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นแบบว่าแสงสวยมากๆ เวลาแบบเป็นพระอาทิตย์ส่องตอนเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาทำ stretching ขึ้นมาทำโยคะนิดนึงนะครับ แล้วก็พร้อมลงไปเล่นยิมเลย ไปกัน มาเรามา workout ตอนเช้ากัน ตอนเช้าทุกเช้าครับทุกคน ผมจะชอบให้เลือดไหลเวียน ผมเลยทำ cardio เป็นอย่างแรกของวันครับ ส่วนตัว cardio ที่ดีที่สุดคือ incline walk มันจะ burn ไขมันเราเอาไขมันเราไปเป็นพลังงาน และทำ fasted cardio เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมาก วันนี้ผมจะทำการยก weight เป็น pull day นะครับ pull day เนี่ยจะมีอะไรมั่ง หลังและ biceps Longines แบรนด์นาฬิการะดับโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นนาฬิกาสปอร์ต เหมาะสำหรับนักกีฬา นักเดินทาง และคนชอบดำน้ำ การกันน้ำที่ระดับ สามสิบ บาร์ หรือ สามร้อย เมตร กระจกหน้าปัด Sapphire และฝาหลังตัวเรือน แบบขันเกลียวแน่น มี Silicone Balance Spring ต้านการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิสนามแม่เหล็ก เพื่อการันตีความแม่นยำระดับสูง และการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น ทำจากวัสดุที่ไม่ดูดแม่เหล็ก จึงสามารถต้านทานสนามแม่เหล็กได้เกินระดับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เจ็ดหกสี่ ได้ถึง สิบ เท่า โอเคทุกคนเล่นยิมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ feeling healthy รู้สึก awake มากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มทำ breakfast กันเลยว่าปกติตอนเช้าเนทกินอะไร ตอนเช้าผมจะ make sure ให้กินอาหารที่ healthy นะครับ แล้วก็ทำให้เป็น good start to the day ด้วย nutrition ดีๆ ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เรามี Greek yogurt แล้วก็ dragon fruit หรือแก้วมังกรนี่เอง Greek yogurt ผมชอบกินมากเพราะว่า หนึ่ง แคลน้อย สอง โปรตีนสูง แล้วก็ สาม ช่วย promote bone health ด้วย Fruit of choice นะครับ จะเป็น dragon fruit มันเป็น anti inflammatory ที่ดีครับ มันช่วยต่อต้านการอักเสบนี่เอง
สายนาฬิกาของเรือนนี้วัสดุ stainless steel กลไกไขลานอัตโนมัติ พร้อมกลไกเขตเวลา ระบบกลไกไขลานอัตโนมัตินี้มีความถี่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย รอบต่อชั่วโมง พร้อมกับลานสำรองประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
และนี่แหละครับคือ healthy breakfast ของผมตอนเช้า โอเค แล้วต่อไปนะครับจะเป็นการทำงานของเรา ผมจะพามาดู steps ของการ work อย่างที่ หนึ่ง film content วันนี้จะทำการถ่ายทั้งหมด สอง อย่าง อย่างแรกจะเป็น personal content ของตัวเอง และอย่างที่ สอง จะเป็น set product placement
Personal content ของผมเนี่ยจะถ่ายวันละ สามถึงสี่ คลิป วันไหนไอเดียเยอะเข้ามาในหัวดีๆเนี่ยผมจะถ่ายไว้ค่อนข้างเยอะ โดยอย่างแรกจะเขียนสคริปต์ไว้เพื่อให้ตัวเองรู้ว่าจะพูดอะไรมั่ง แน่นอนสคริปต์นี้ก็คือ research มาก่อนด้วย คลิปในวันนี้ที่ถ่ายจะเป็นให้ความรู้แล้วก็เล่าเรื่องครับ เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวน่าสนใจ ก็เอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟัง
เยอะขนาดนั้นแล้ว ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่า ถ่าย personal content เสร็จก็มาถ่าย set branding กัน เวลาผมถ่าย set branding เนี่ย ผมจะชอบตั้งเป็น aesthetic scene สวยๆ มาเดี๋ยวผมจะโชว์คุณขั้นตอนเวลาผมจัดเซตเริ่มเลย เวลาผมจัดเซตเนี่ยอยากจะให้มันสวยแล้วก็ make sense ด้วยทุกคน จะมีทั้งเรื่องสี เรื่องขนาด แล้วก็เรื่องฟังก์ชัน วันนี้นะครับ product ที่เราโฟกัสที่จะถ่ายก็คือนาฬิกา Longines ตัวนี้ วันนี้เนี่ยเรื่องฐานเราตัดสินใจใช้ tray woven ดำเพราะว่านาฬิกาข้างบนเนี่ยมันจะทำการ pop out เนาะกระเป๋าตังค์สีเขียว ซึ่งส่วนตัวชอบสีเขียวอยู่แล้ว ตัวมันตรงกับหน้าปัดนาฬิกาพอดี ตัดสินใจใช้แว่นที่เป็นสีดำเทาเห็นไหมมันมีสีนั้นบนนาฬิกา มันจะกลืนไปด้วยกันสร้อยคอเนี่ยเป็นสีเงิน เพราะว่าตรงกับ strap นาฬิกาที่เป็นสีเงิน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่คือการวางให้สวย แต่ต่อไปสำคัญกว่าอีก ถ่ายให้สวย เวลาเนทตัดสินใจถ่าย และเนทใช้ iPhone เนี่ย เนทจะชอบเป็นคูณ สอง แล้วก็ดึง exposure ลง แล้วช็อตมันก็จะออกมาสวยๆ แบบนี้เลย ถ่ายเสร็จก็มาตัดต่อครับ Editing เป็น step ที่สำคัญมากเวลาทำ video project เพราะว่ามันทำการ control narrative สิ่งที่คุณถ่ายมาทำให้คนดูเห็นเป็น final product คุณสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เยอะมาก เวลาผมทำการตัดต่อเนี่ยทุกคน ผมจะชอบตัดต่อเอง เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นรายละเอียดที่ผมสามารถ control ได้ ผมเก็บ original idea ไว้ตั้งแต่ตอนถ่ายถึงตอนตัดให้สิ่งที่อยู่ในหัวเราออกมา project ให้ทุกคนดู ส่วนตัวเนี่ยหลายครั้งผมจะชอบถ่ายตอนกลางวัน แล้วก็นั่งตัดต่อกลางคืน และข้อดีของนาฬิกาเนี้ยที่เนทใส่อยู่ มันมีเคลือบสารครับทุกคน สารที่เรืองแสง มันคือ Swiss Super Luminova ทำให้เราสามารถอ่านค่าเวลาได้ในที่มืดครับทุกคน เห็นไหมอ่านได้ชัดแจ๋วเลย <laughs> นาฬิกาเรือนนี้มีฟังก์ชัน GMT ที่เป็น Exclusive ของ Longines บอกเวลาได้ถึง สอง Time Zone และมีหน้าปัด Sunray สีเขียว สี่สิบเอ็ด มิล บอกเวลา สาม ตำแหน่งในนาฬิกาของเรา ตอนนี้ที่เยอรมันสี่โมงเย็นแล้วทุกคน ปกติทุกวันอาทิตย์ผมจะทำการโทรหาญาติ เพื่ออัปเดตชีวิตกันนิดหน่อย ผมจะทำการโทรไปทักทายเลย
Jo Bruder, wie geht's?
Ja, alles klar. Wie war deine Woche? โอเค ตอนนี้ตอนเย็นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะออกไปกินดินเนอร์กัน แต่ก่อนที่เราจะออกไปกินข้าวเนี่ย ผมอยากจะคุยกับคุณเรื่องนาฬิกาเรือนนี้ครับ Longines HydroConquest เรือนนี้เป็นโมเดลใหม่ เริ่ม establish brand ตอน หนึ่งแปดสามสอง เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อันดับ สี่ ของโลกเลย แบรนด์นี้ทำนาฬิกาที่สง่างามมาก และการทำงานประสิทธิภาพดี สืบทอดมายาวนานมาก เนทเลยชอบ Longines เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา เรือนนี้รับประกัน ห้า ปีเลยนะไปะเริ่มหิวละ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ปณิธานหลัก สาม ข้อของ Longines คือสิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความแข็งแกร่งของแบรนด์ Longines ประวัติความเป็นมา ความเก่าแก่ tradition เป็นการนำเสนอแบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง สาม ศตวรรษในการผลิตนาฬิกา ประสิทธิภาพในการทำงาน performance เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จด้านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องที่ไม่หยุดยั้ง Elegance is an attitude. Longines HydroConquest โมเดลใหม่พร้อม GMT โดยฟังก์ชันนี้สามารถแสดงเวลาได้ถึง สอง Time Zone เชื่อมโยงกับมรดกตกทอดอันยาวนานของ Longines ที่เปิดตัวคอนเซปต์นี้บนนาฬิกาข้อมือในอดีตปี หนึ่งเก้าสองห้า ภายในบรรจุกลไก GMT Exclusive เฉพาะของ Longines เท่านั้น ณ ตอนนี้ Longines โลโก้รูปนาฬิกาทรายติดปีก รับประกัน ห้า ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก